สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเรียนขับรถค่ะ นี่ รอวีน รถกลับไปเมื่อกี้โรงเรียนแม่ไหย่น้อย มันสิจบบ่ปีนี้สิบ่ไปฮอดปีหน้าก็ต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง มันช้านำจองเวลาเรียนจ้ะ อัน โอ้ย เบิ่งข่าวโควิดอยู่เมืองไทยแล้วก็จะแม่นเนาะ มีแต่จักหยังเป็นหยังพี่น้องเอ้ยหวาดระแวงไปหมด อิหยังก็ย้านไปหมด คันบ่ออกไปก็บ่ได้ซื้อกับข้าวกินเนาะพี่น้อง ก็เลยให้ลูกสั่งที่พ่นปืนพ่นนั่นแอลกอฮอล์ที่วัดออกซิเจนในนิ้ว ให้ลูกเบิ่งให้ลูกซื้อ แอลกอฮอล์น่ะแม่น้อยซื้ออัดไว้หลายอยู่ สำรองไว้เพื่อปังปอนนำถ้าว่าเขาหมดหั้นนะ ปังปอนบ่ค่อยได้ไป มันบ่ได้ไปไสมันอยู่แต่ในบ้านน่ะ มันเราก็หมดห่วงในเปาะหนึ่งเนาะ ห่วงอยู่แต่หั้นบ่ได้ห่วงหลาย เพราะว่าปังปอนมันไปไสบ่ได้มันติดเตียง แต่ว่าบีบีนี่มันออกไปซื้อกับข้าวนู่นนี่นั่นนี่แหละ อันที่แม่น้อยย้านที่สุดหั้นนะ เพราะคนมันย่างได้นี่แหละมันตาย้าน ก็เลยให้ซื้อ แต่ทางอั่นสาธารณสุขก็บอกว่าใช้ปืนยิงมันบ่โอเคจั่งซั้นจั่งซี้ เราบ่มีลูกน้อยดอกพี่น้อง ซื้อมาเพื่อที่ว่าเราซื้อของมาแล้วเนี่ยเราสิพ่นฆ่าเชื้อแล้วทิ้งไว้ก่อนจั่งซี้นะ เราจั่งไปเอาออกมาล้าง มาเก็บใส่ตู้เย็น อย่างน้อยน้อยมันก็คือความปลอดภัยเนาะ แล้วก็ความสบายใจเราหั้นนะ เราบ่ได้มาพ่นใส่ตัวเรา มันบ่ได้ บ่ได้เอามาพ่นใส่ตัวเรา มันบ่อันตรายดอกแม่น้อยคิดว่า ลูกถามอยู่แม่ อือ เอาจั่งใดวะ ซื้อโลดลูกว่าซั้น สามสี่ร้อย แล้วก็แนววัดอั่นออกซิเจนนิ้วนั่น เราก็บ่รู้ว่ามันสิได้ใช้หรือบ่ได้ใช้ แต่มันเป็นของสำคัญบ่ มันก็สำคัญ เพราะถ้าเราติดมาเราก็ไปหาหมอบ่ได้พี่น้อง เราต้องซื้อมาไว้มาเก็บ บัดนี้ เอามันมีให้มันพร้อม ยาเขียวนี่ขาดตลาด ไปหายามใดก็บ่ได้ บัดทีนี้ฟ้าทะลายโจรน่ะแม่ว่าบ่ต้องซื้อดอก เพราะว่าแม่ย้านได้ของบ่ บ่แม่นของจริงของปลอมมันหลาย ขนาดยาขับเสมหะก็หมด เอ้า โอ้ยเนาะ ยาต่างต่างแม่ก็ให้ลูกซื้อ มันหักซื้อบ่ได้พี่น้อง มันได้เป็นบางตัว ยาแก้แพ้ได้แล้ว ยาดมก็ซื้อไว้แล้ว แต่ว่ายาเขียวบ่มีว่าซั้น เออ หาซื้อยากของมันขาดตลาดเนาะ เราบ่กะบ่เตรียมไว้ให้ลูกก็จักสิจั่งใด ห่วงหน้าพะวงหลัง อิงอะบินเข้ามา <laughs> เขาไปขับกันอยู่เขายังบ่มาแม่น้อยต้องรอค่ะ เพราะว่ารถมันหมด แล้วก็ยังบ่ถึงคิวแม่น้อย มันอีกประมาณสามสิบนาทีพู้นล่ะจ้ะ จั่งสิถึงคิวแม่น้อย แฮ่ง อันสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์หยังบ่แม่นเดลต้าเดะพี่น้อง มาอีกแล้วว่าซั้น โอ้ย ข้อยล่ะจักสิกลับหัวกลับหางจั่งใด คิดนำลูกทั้งสองคนเลยล่ะค่ะ คิดทั้งคู่นั่นแหละ แต่ว่าของปังปอนมันบ่จำเป็นได้สิได้ใช้เนาะ Hej då.
Hej då.
เดี๋ยวค่อยอ๋อ halv sex komma ห้าโมงครึ่งจั่งมารับ แม่น้อยก็รอเวลาค่ะ คันสิซื้อให้ อั่น ปังปอน ปังปอนก็บ่ได้ออกไปไส ก็บ่ได้ใช้เนาะ คันบ่ซื้อให้ลูก ก็จักสิจั่งใด เราก็เป็นแม่เราก็ห่วงพี่น้องเอ้ย ก็แฮ่งแต่มาปิดอันนั้นปิดอันนี้ ขนส่ง อิหยังต่างต่าง เงินก็บ่ได้รับการช่วยเหลือ เงินคนตกงานก็ได้แค่เดือนเดียว ก็แค่นั้น ตั้งแต่สามชาติแล้ว แต่ปีที่แล้วแล้ว มีแต่ผู้แย่แย่ อิหยังก็ปิด อันนั้นก็ปิด อันนี้ก็ปิด แต่ว่าของกินของใช้ความเป็นอยู่ต้องได้กินได้ใช้ตลอดเนาะ แม่น้อยมาเขาไปเรียนหมด แม่น้อยก็สิกินกาแฟท่าตั่วบัดนี้ เพราะว่ารถมันขับหมดรอบล่ะ หมดรถในโรงเรียนเลย มีแต่แม่น้อยอยู่ตอนนี้ ห้องธุรการที่เราสิจ่ายเงินเขาก็ปิด ก็ต้องนั่งรอ แม่น้อยจ่ายรอบต่อรอบนะคะ จะกินอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ลาเต้ คาปูชิโน่ ช็อกโกมิน small คาเฟ่ เอสเปรสโซ่ คาเฟ่ เอา small คาเฟ่มื้อนี้ ถ้าเรามาก็ ยามกลางวันสิมีมักกะวางนี่ อาหารกินตอนเที่ยง อาหารเล็กๆน้อยๆอย่างพวกขนมปอกขนมปังเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย แต่ว่าสวีเดนนี่เขาเจ้าบ่ อั่น บ่นั่นเด้อค่ะ เขา อั่น ช่วงนี้นะคะ ฉีดวัคซีนบ่ต้องจองแล้วค่ะ เพราะว่าพวกที่มีอายุต่างต่างนี่ เขาได้รับการวัค ได้รับวัคซีนครบทั้งสองเข็มเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้แม่น้อยผ่านมาจากสนามกีฬาหม้องให้วัคซีน บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ตอนนี้คือเจ้าอยากฉีดเจ้าไปเลยค่ะ ไปจุดที่ ให้วัคซีนเนาะ อันนี้เป็นกาแฟดำนะคะ กาแฟดำหนึ่งช็อตก็คือ ประมาณเรากินแก้วหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ อ่า สำหรับ เอ่อ สวีเดนนี่ฉีดวัคซีนตอนนี้บ่ต้องจอง ขี่รถไปถึงก็ฉีดได้เลยเนาะ ก็เลย คนฉีดหลาย แล้วก็ ร้านอาหาร มีพักหนึ่งที่ว่ามัน มัน มันหนักหนักหว่างสอง สองเดือนคืนหลังนี่ ในห้างที่เป็นร้านขายกาแฟน่ะ เขาบ่ให้นั่งกินเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มีเก้าอี้ให้นั่งกินแล้วนะคะ แล้วก็ร้านอาหารก็นั่งกินได้อยู่นอกบ้าน อยู่นอกร้านอาหารก็นั่งกินได้เนาะค่ะ มันสิมืดนะคะ มันสิมืด เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้ปรับกล้อง อันนี้เอากล้องแบบธรรมชาติ บัดนี้ อั่น ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดีขึ้น แต่ว่าการหางานที่แม่น้อยต้องส่งให้กับกรมแรงงานนี่ ก็ยังหาอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า งานก็ยังว่าเนาะละบางร้านมันก็ยัง ร้านที่เขาเปิดอยู่มันก็ ธุรกิจมันยังบ่ได้มันยังบ่ได้พึ่งพุ่งพรวดจั่งซี้น่ะ มันแค่ประคองตัวของมันได้ ถ้าถามว่านายเลาอยากให้แม่น้อยไปเฮ็ดงานบ่ก็อยากอยู่ แต่ว่าน้อยเบิ่งแม่น้อยเบิ่งอยู่ว่า ถ้าเข้าไปเฮ็ดแล้วแล้วก็สิมาพักงานอีก มันพอพอคาราคาซังแต่ว่าก็บอกกับนายอยู่นะคะ เดี๋ยวท่าเบิ่งต่อไปนายก็ว่าอยากให้เราเข้าไป แต่ว่า ต่างฝ่ายก็ต่างขอกันคนละครึ่งก็คือทางนายก็ขอเวลาเบิ่งว่า เออ พอเปิดธุรกิจอิหยังขึ้นมา วัคซีนอิหยังเขาเริ่มแบบว่าปล่อยให้มีการแข่งกีฬอกกีฬาได้แล้วอิหยังแล้วจั่งซี้เนี่ย ถ้ามันทุกอย่างมันค่อยค่อยเริ่มกลับมาจั่งซี้จั่งสิเอาตัวแม่น้อยเข้าไปคืนเนาะ แต่ในขณะช่วงนี้ก็คือหางานส่งกรมแรงงานให้ได้เดือนละสามเทื่อนะคะ เดือนละสามครั้ง ในขณะนี้น่ะแม่น้อยกินเงินคน กินเงินคนตกงาน เรียบร้อยแล้วค่ะ เงินก็ ที่ ตอนแม่น้อยไปเที่ยวเหนือเฮ็ด เอ่อ เฮ็ดเรื่องไว้แล้วกลับมา พอดีเอกสารบ่ครบเขาต้องการให้แม่น้อยส่งต่อส่งส่งกลับไปอีก แม่น้อยส่งกลับไปแล้วแล้วก็ตกเบิกมาแล้วค่ะ พอดีเงินตกเบิกมาแล้วแม่น้อยก็เลยได้ให้ มื้อนี้ล่ะค่ะให้บีบีเพิ่นไป เบิ่งในเว็บไซต์นะคะ เรื่อง เอ่อ ปืนฉีดแล้วก็ที่วัดนี่ล่ะค่ะ ก็เลยส่งก็เลยส่งไปให้ลูกซื้อของซุมนี้ มันจำเป็นน่ะค่ะ จั่งใดมันก็ต้องซื้อในอนาคตต่อไปเนี่ย ออกไปข้างนอกก็เจอเชื้อโรคอยู่แล้ว เพราะว่าจักหยังต่อหยัง ถึงบ่มีโควิดมันก็สิได้ใช้อยู่แม่น้อยเลยว่าซื้อไว้ซะ มันบ่เสียเน่าดอก มันก็รวมกันสองอย่างก็บ่แพงดอก ประมาณพัน ประมาณนั้นแหละ เบิ่งในเว็บของชิป Shopee เนาะ Shopee หรือ Shippy ก็เบิ่งว่า มันสิเป็นจั่งใด งานก็ โอ้ย คือว่าล่ะพี่น้องกรุงเทพเราเนาะ จักสิไปเฮ็ดอิหยัง มันบ่มีงานว่าสิได้หาง่ายง่าย ผู้มีก็กอดงานไว้ก็ โอ๊ย คือจั่งว่าล่ะ ค่อยท่าเบิ่ง เป็นกำลังใจให้กันเนาะว่าธุรกิจหรือเศรษฐกิจมันดีขึ้น เราก็สิได้สบายใจทั้งหมดทั้งมวลเนาะค่ะ สำหรับ อือ ตอนนี้ก็คือนั่งรอจ่ายเงินแล้วก็เข้าเรียน แต่ว่ารถที่ไปเรียนนี่ออกไปหมดแล้วบ่เหลือ ก็สิ กลับเข้ามาอีกก็สิประมาณ อีกสามสิบนาที ทุกหนึ่งชั่วโมงเขาจะออกทุกรอบนะคะ แล้วแต่ละรอบจะออกพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ เอาไว้แค่นี้ซะก่อน ถ้ามีหยังคืบข่าว อ่า เรื่องราวคืบไปข้างหน้าแม่น้อยก็สิรายงานให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับ เอ่อ ทางสวีเดนบ่ได้จัดงานมานี่ก็สองปีหรือสามปีนี่แหละ พอดีทางสถานทูตไทยนะคะ เพิ่นได้จัดงาน จัดงานวันแม่ แล้วก็สิเป็นแบบ เอ่อ ถนนคนเดินยามกลางคืนนำ สามวันสามคืน สิ้นเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวสิมารายงานข่าวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แม่น้อยไปแน่นอน เอากำลังว่าสิลาพี่น้องครูแม่น้อยมาพอดี ฉันมาให้เธอไวตามตรงเวลาเธอไม่ต้องรอนานสั่นอีกสามนาทีนะเข้าเรียนว่าซั่นกินกาแฟก่อนซั่นนะพี่น้องสำหรับเรื่องงานไทยเดี๋ยวแม่น้อยจะมาเว้าละให้ฟังว่าน้อยสิแม่น้อยสิไปมื้อใดนะคะ ไปแท้แน่นอนเพราะว่าบ่ได้ไปเมืองไทยก็สิไปเที่ยวในสตอกโฮล์ม แต่แม่บีว่าพากันนอนโรงแรมดีบ่ยายยามคืนเราสิได้ย่างตลาดก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยว่าแต่ชวนแม่พินไปแล้วแม่พินยังบ่ตอบรับมาบ่ทันได้ว่าจั่งใดก็ถือว่าดีใจค่ะอย่างน้อยๆก็มีการจัดงานรื่นเริงได้แล้วนะคะพี่น้องก็สิได้เบิ่งอ่าเขาเอิ้นหยังงานไทยในเมืองนอกหลังจากโควิดสิเกิดเอ่อสิเป็นจั่งใดรูปแบบเป็นจั่งใดจะมาว่ากันนะคะช่วงนี้ไปเรียนก่อนนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ